สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ วันนี้นัทก็จะมาเล่าแชร์ประสบการณ์นะคะ หลังจากที่นัทได้สวดพระคาถาชินบัญชรนะคะ ครบ 108 จบนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนัทบ้างนะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าแชร์แบ่งปันนะคะ ก็นัทก็พอนัทสวดจบนะคะ นัทก็ได้อธิษฐานจิตระลึกถึงสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนะคะ นัทก็ได้อธิษฐานถึงท่านนะคะว่าให้มานิมิตในฝันของนัทนะคะ ให้มาในรูปแบบไหนก็ได้ ให้มาในรูปแบบของนักบวชชีพราหมณ์ หรือว่าให้มาในแบบรูปของคนหรือแบบไหนก็ได้ค่ะ เพื่อแสดงอิทธิฤทธิ์ เพื่อแสดงอานุภาพแห่งการสวดพระคาถา เพราะว่าข้าพเจ้านะคะ นัทก็ได้ใช้นามของตัวเองว่าข้าพเจ้าได้สวดครบ 108 จบ อยากรู้ อยากเห็น อยากมีความเคารพ มีความเชื่อและศรัทธาในพระคาถาของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนี้มากอะค่ะ แล้วก็จะเคารพแล้วก็นับถือตลอดไปนะคะ แล้วก็จะสวดมนต์ตลอดไปนะคะ เสร็จแล้วก็ประมาณตี 3นะคะ นัทก็ได้ฝันนะคะ ฝันว่านัทเดินไปกับเพื่อนประมาณ 3 หรือ 4 คนเนี่ยค่ะ เดินไปไหนก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าจะมีบ้านคล้ายๆบ้านหลังนึงอยู่ตรงนั้นนะคะ ในความฝันนะคะ แล้วก็คือเดินไปกับเพื่อนในระหว่างทางที่เราเดินไปก่อนที่จะถึงบ้านหลังนั้นนะคะ ก็จะมีผู้หญิงคนนึงมาทักทายนะคะ ใส่ชุดขาวนะคะ ก็เขาก็หน้าตาดีนะคะ ในความฝัน เสร็จแล้วเขาก็ทักทายพูดคุยธรรมดาปกติ แต่พอเดินผ่าน คือตัวของเขานะคะ เริ่มใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น สูงขึ้นนะคะ เหมือนกับเป็นผีนะคะ ในความฝันเนาะ แล้วนัทกับเพื่อนก็กลัว ก็พากันหลบเข้าไปในพุ่มไม้นะคะ ก่อนจะถึงบ้านหลังนั้นนะคะ ก็เลยว่า เอ้า เมื่อกี้พูดกับเรายังเป็นคนปกติ แต่ทำไมเดินผ่านเรากลับกลายเป็นร่างสูง ร่างสูงใหญ่ สูงใหญ่ขึ้นนะคะ เหมือนกับผีหลอกนะคะ เพราะว่าตอนที่นัทฝันน่ะ มันจะเป็นแบบช่วงกลางคืนนะคะ ไม่รู้ว่าไปไหนกันกับเพื่อนนะคะ เสร็จแล้วพอร่างนั้นใหญ่ขึ้นแล้วก็หายไป เสร็จแล้วเราก็เดินออกจากพุ่มไม้ แล้วเราก็เดินต่อจะไปบ้านหลังนั้นนะคะ แต่เราก็ไม่รู้อีกแหละว่าเราจะไปเพื่ออะไรนะคะ ในความฝัน เสร็จแล้วผู้หญิงคนนั้นใส่ชุดขาว เขาก็กลับมาหลอกเราอีกนะคะ แล้วก็กลัวก็วิ่งเข้าไปในบ้านหลังนั้นนะคะ เสร็จแล้วพอเข้าไปก็ไปเจอคนแก่ผู้ชาย แต่ในความฝันนัททำไมนัทไม่มองหน้าผู้ชายคนนั้นนะคะ เป็นผู้ชายคนแก่ซึ่งเป็นเตียงนอนเหมือนเตียงนอนในโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งสามารถปรับขึ้นปรับลุกนั่งได้นะคะ ปรับนอนปรับลุกนั่งได้นะคะ ผู้ชายคนนั้นเขาก็ไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรนะคะ แต่ว่านัทเอะใจทำไมนัทไม่มองหน้าเขาในความฝัน คือนัทจำหน้าไม่ได้ แต่นัทรู้ว่า ในฝันนะเป็นคนแก่ผู้ชายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ผมจะหงอกด้วยนะคะ ในความฝันแต่ว่าผมสั้นมาก สั้นมากยังกับโกนหัวเลยอะค่ะ แต่ว่าเห็นผมนะคะว่าผมหงอก แล้วทีนี้ก็พูดคุยอะไรกับเราก็ปกตินะคะ กับเพื่อนนะคะ แล้วก็ผู้หญิงคนที่เป็น ผีที่หลอกก็เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนั้นเหมือนกัน เหมือนกับเขาอยู่บ้านหลังนั้นนะคะ แล้วบ้านหลังนั้นนะคะ ก็จะมีคล้ายๆกับโลงศพ แล้วก็มีตู้แช่อะไรสักอย่างนะคะ ในความฝัน เสร็จแล้วเราก็พูดคุยกับคนแก่ แล้วเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านเดินออกจากบ้านหลังนั้นนะคะ แล้วผีก็ตามมาไล่หลอนเรากลับบ้านนะคะ เสร็จแล้ววันหลังมา นัดกับเพื่อนก็กลับไปอีก อยากรู้เหมือนกันว่าบ้านหลังนั้นมันมีอะไรทำไมมีคนแก่แล้วทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงหลอกเรานะคะ ก็เลยย้อนกลับไปอีกกับเพื่อนนะคะ 3-4 คนนะคะ กลับไปก็ไปเจอคนแก่เหมือนเดิมนะคะ แต่คนแก่นี้แกก็พูดดีนะคะ แกก็บอกผีผู้หญิงนะคะว่าอย่าไปทำอะไรอย่าไปหลอกเขานะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบแกพูดดีค่ะ จนผีเหล่านั้นนะคะเขาก็ไม่ทำอะไร แล้วก็มีคนอื่นๆในบ้านหลังนั้นด้วยนะคะ แต่ว่าก็ไม่เห็นหน้านะคะ แล้วก็ จากผีที่เขาแบบหลอกหลอนเราก็กลายเป็นมิตรกับนัทนะคะ เสร็จแล้ว หลวงพ่อก็เลยแบบบอกให้นัทน่ะ ไปเดินไปตรงนั้นนะคะ ในบ้านหลังนั้นนะคะ เดินไปตรงที่เป็นแบบคล้ายๆแบบโลงศพนะคะ หลวงพ่อบอกให้เดินไป แล้วก็ โลงศพนะคะ จะมีแบบฝุ่นเกลอะเต็มเลยฝุ่นแบบเห็นฝุ่นแบบขาวเลย ท่านก็เลยบอกนัทว่า ให้นัทน่ะไปทำความสะอาด นัทก็เลยเอามือเนี่ยเอามือปัดฝุ่นออกนะคะ ปัดฝุ่นออกเสร็จแล้วก็เป่าฝุ่นออกนะคะ จน โลงศพนั้นสะอาดนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าสะอาดแบบเอี่ยมนะ ในความฝันคือแบบว่าเราแบบปัดเป่าฝุ่นออกนะคะ เท่านั้น เสร็จแล้วก็มี กล่องเหมือนแช่ตู้เย็นนะคะ อยู่ข้างๆเป็นคล้ายๆกับเป็นตู้แช่เย็นนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็จะมี อีกคนนึงนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาเป็นคนหรือเป็นผีก็ไม่รู้นะคะในความฝัน เขาแบบถือคุถังสังกะสีนะคะเหมือนสมัยโบราณนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีแบบมือคนนะคะ มือคนแล้วก็แบบคือแบบข้อมือจากข้อมือตรงนี้นะคะ แล้วก็มีมือแบบนี้ค่ะ มือจากข้อมืออย่างเงี้ยนะคะ อยู่ใน คุถังนะคะ แล้วเขาก็เทลง แล้วนะก็เลยถามว่าเอามือเอ้ยมันคืออะไรเหรอ แล้วคนข้างๆที่เขาอุ้มถังคุถังเขาก็บอกว่ามือคนตายเขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ ก็เลยเอาไปฆ่าเขาทำไมทำไมต้องไปตัดมือตัดอันนี้ข้อมือเขามานะก็เลยทักเขามันบาปนะนะก็เลยบอกเขาในความฝันเนาะแล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเปล่าเขาไม่ได้ไปตัด เพียงแต่ว่า คนแบบว่าคนที่เขาแบบตายแล้วเขาเกิดอุบัติเหตุ คล้ายๆกับมือหลุดมืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบสะสมสะสมเก็บมาแล้วเขาก็มาแช่ช่องแข็งไว้นะคะ ในความฝันเนาะ แล้วนัทก็เลยบอกว่าเอ้าแล้วร่างกายส่วนต่างๆเขาล่ะอยู่ตรงไหน แล้วก็อยู่ข้างๆขวามือนั้นก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับ โลงเหมือนกันนะคะโลงเก็บอวัยวะนะคะอยู่ข้างๆทำไมนัดฝันแปลกๆแบบนั้นนะคะ แต่นัดก็แบบฝันแบบจำได้แบบนิดหน่อยนะคะได้ไม่เยอะนะคะ เสร็จแล้วนัทก็เลยเดินไปหา คนแก่นะคะก็คุยกันแบบว่าก็จำไม่ได้ว่าคุยอะไรแต่ว่าแกก็พูดดีนะคะแกก็สอนดีนะคะในความฝันคือแกพูดดีอะค่ะ นั่นแหละค่ะหลังจากนั้นก็คือแบบฝันแบบไม่ค่อยแบบว่า เป็นเรื่องเป็นราวสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าฝันว่าโดนแบบผีหลอกตอนแรกนะคะก่อนที่จะไปถึงบ้านหลังนั้นแล้วก็ไปเห็นคนแก่นะคะ นอนนั่งอยู่บนเตียงซึ่งแกก็ไม่ได้ป่วยอะไรแต่สามารถเตียงสามารถปรับให้แกนั่งได้นะคะคนแก่แต่ไม่เห็นหน้านะคะแต่รู้ว่าเป็นคนแก่ผู้ชายนะคะแล้วก็ผมหงอกแล้วก็ผมสั้นมากด้วยค่ะ แล้วก็เห็นแบบ ผีนะคะผีจากที่เขาหลอกเราเขาก็เป็นมิตรเราทั้งหมดเลยนะคะในบ้านหลังนั้นนะคะเหมือนกับบ้านหลังนั้นเลี้ยงผีอะไรประมาณนั้นนะคะนัดฝันเห็นนะคะทำไมนัดฝันแบบนั้นเนาะแต่นัดก็พอตื่นเช้ามานะก็ยกมือไหว้นะคะสาธุสาธุที่แบบว่าคือนัดเป็นคนที่เชื่อแล้วก็ศรัทธาในพระคาถาชินบัญชรนะคะ เพราะว่าเกิดอะไรขึ้นกับนัดหลายๆอย่างนะก็เคยเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วเนาะตอนนั้นนะคะ ที่ว่านัดไม่สบายนะเป็นไทรอยด์เป็นพิษแล้วนะก็เลยสวดมนต์จากนั้นนะคะนะก็ทำแบบเป็นน้ำมนต์นะคะแล้วก็ดื่มแล้วก็พอนัดมาอยู่เมืองนอกไปหาหมอก็ นัดก็ไม่ได้เป็นเลยแล้วก็หยุดทานยาไปนะคะจากประสบการณ์ที่นัทเคยเล่าให้ฟังแต่ก่อนนะคะ ตอนนี้นัทก็เลยมาสวดให้ครบ108จบแล้วก็มีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับนัทนะคะก็จู่ๆบางทีแฟนก็ให้เงินซะอย่างนั้นนะคะอยู่ๆก็ให้เงินมานะคะก็ประมาณ100ปอนด์นะคะก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะ 4,000 บาทก็ถือว่าเยอะของเราเนาะอาจจะไม่มากสำหรับใครบางคนแต่ก็โอเคนะอยู่ๆก็ให้เงินเราอะไรประมาณนี้ค่ะก็มีหลายๆเหตุการณ์บางทีก็ขับรถเหมือนจะแบบถูกรถชนรถคนอื่นจะมาเฉี่ยวชนนะคะแต่ก็ รอดมาได้ก็ปลอดภัยมาได้คือมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้นกับนัทนะคะหลังจากที่นัทแบบสวดเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอแล้วยิ่งมาทำแบบ108จบแบบนี้นะคะก็ยิ่งแบบว่าคือถ้าเราไม่สวดเราไม่รู้หรอกค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างนะคะก็เลยอยากจะมาเล่ามาแชร์ให้ฟังนะคะ นั่นแหละค่ะพอนัทตื่นเช้ามานะคะนัทก็ พนมมือนะคะ พนมมือไหว้สาธุนะคะ ซึ่งแบบ นัทก็เชื่อแล้วนะคะว่าสมเด็จพระพุทธจารย์โตเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ คือท่านได้ โชว์ให้นัทเห็นในนิมิตนะคะว่าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะแล้วก็หลังจากที่นัทสวดพระคาถา108จบนะคะก็ คือหนึ่งค่ะการสวดพระคาถาชินบัญชรนะคะเราก็รู้ๆกันอยู่นะคะว่าพระคาถานี้ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีอานุภาพยิ่งนักนะคะก็คือ แรกเลยนะคะก็ทำให้ชีวิตเรา เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ทำให้ใจเราสงบเนื่องจาก แก้วกำแพง 7 ชั้นอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้ทำการปกป้องคุ้มครองจากความไม่สงบทั้งปวงนะคะ ซึ่งเมื่อใจเราสงบจิตเราสงบสติมาปัญญาเกิด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะ ไม่ว่าเราจะมีเรื่องทุกข์ใจไม่สบายใจมีปัญหาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรานะคะ เราก็จะสามารถแก้ไขปัญหานั้นแล้วก็หาทางออกได้เสมอค่ะ ขอแนะนำเลยนะคะว่าให้สวดพระคาถานี้อย่างจริงจังนะคะ แล้วก็จะเห็นผลจริงนะคะ ลองดูนะคะเพื่อนๆ เวลาที่เราไม่ว่าจะขึ้นรถเดินทางขึ้นเครื่องบิน หรือว่าเดินทางไปไหนมาไหนก็แล้วแต่อยู่ใกล้อยู่ไกล หรือจะไปสอบไปทำอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเราได้สวดพระคาถาชินบัญชร หรือว่าภาวนาในใจก็ได้นะคะ ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ ขออย่างเดียวคือเราต้องเชื่อแล้วก็เคารพและศรัทธานะคะ แล้วก็หมั่นสวดเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ไม่ใช่ว่าสวดวันเดียว2ครั้ง แล้วก็บอกว่าไม่เห็นศักดิ์สิทธิ์เลย ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราสวดเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะคะอย่างไม่ได้ขาดสายนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีคนทำของใส่คุณนะคะ ใส่เราอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ตัวอยู่แล้ว แล้วก็หมั่นสวดพระคาถานี้อยู่เป็นประจำนะคะ ไม่ได้ขาดสาย คนคนนั้นเขาก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะคะ แม้ว่าเขาจะใส่ของคุณก็ตามนะคะ ก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ เพราะว่าเราภาวนาเราสวดพระคาถาชินบัญชรคือป้องกันอยู่แล้วนะคะ คืออันนี้สบายใจได้เลย คือเขาไม่สามารถใส่ของเราได้นะคะ และไม่ว่าเราจะอยู่ในเหตุการณ์ร้ายแรงอย่างใดก็ตามนะคะถ้าเราภาวนาพระคาถานี้เราก็สามารถแคล้วคลาดปลอดภัยได้นะคะ แล้วก็เป็นเสน่ห์มงคลนะคะ ไปที่ใดก็จะมีคนรักคนเมตตานะคะ อีกทั้งยังช่วยล้างอาถรรพ์นะคะ สถานที่ที่เป็นอัปมงคลนะคะ ให้เกิดความเป็นมงคลได้นะคะเพื่อนๆ ก็พระคาถาของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ พระคาถาชินบัญชร สามารถทำเป็นน้ำมนต์รักษาโรคได้อย่างที่นัดกล่าวมาข้างต้นนะคะถ้าไม่ลองไม่รู้ไม่เคารพ เราก็ไม่เห็นผลนะคะก็บางโรคอาจจะหายขาดก็ได้นะคะ แต่ว่าบางโรคอาจจะทำให้ทุเลาลงก็ได้นะคะ ก็ลองดูนะคะเพื่อนๆ เพราะว่านัดเคยทำมาแล้ว แล้วนัดก็หายเป็นปกติแล้วนะคะ ก็ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงนัดก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ ก็ไป ย้อนหลังดูนะคะ ถ้าเรามีปัญหาในเรื่องถูกโกง ชีวิตไม่ราบรื่น ติดติดขัดขัดนะคะ แล้วก็การเงินไม่คล่องตัวนะคะ มีความทุกข์ใจไม่สบายใจ เพื่อนใส่ร้าย หรือว่าเพื่อนกลั่นแกล้ง หรือว่าในที่ทำงานนะคะ สารพัดมี แต่ว่าก็สวดพระคาถานี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ จากคนที่เขาทำไม่ดีกับเรากลับกลายเป็นมิตรกับเรานะคะ อย่างน้อยก็ทำให้เราได้รู้ว่าพระคาถานี้เราศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ ก็ขอแนะนำสวดพระคาถาชินบัญชรนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ อานุภาพเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเชื่อเคารพแล้วก็ศรัทธา แล้วก็หมั่นสวดภาวนาเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าชีวิตเราจะตกทุกข์ได้ยากอย่างไรนะคะ บุญกุศลที่เราได้ทำได้สะสมมาก็จะช่วยหนุนนำชีวิตเราให้ดีขึ้น เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะว่าทำไมเราทำบุญตลอดทำไมเราไม่เห็นถูกหวยทำไมเราไม่เห็นโชคดีเหมือนคนอื่นเขา แต่ทำไมคนอื่นเขาทำไมรวยเอารวยเอาทำไมชีวิตเขาพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นดีขึ้น เจริญขึ้นกว่าเรา เคยเห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะก็เป็นเพราะว่าผลบุญของเขาที่เขาได้สั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติ แล้วปัจจุบันบุญ